ไอ้น้ำนี่ยังพอละลายต่อแต่มันก็ลุยแล้ว เอาเลยนะ
เราจะแพ้ไม่ได้นะเพราะถ้าเราแพ้เราจะแพ้สี่นัดติดเลย
ไม่ต้องครับไม่ต้อง เดี๋ยวมึงขายอะไรอ่ะ
ชิวเว้ย
เก็บไว้เถอะหน้ากากอ่ะอ๋อ เออเดี๋ยวมึงก็ขายได้
เก็บไว้เถอะ เดี๋ยวยังไม่ชินนี่ไปเลย
เนี่ยมีแล้วแค่อย่างเงี้ยมียาเลย
หายไปไหนอีกอ่ะ
นักล้างร่างกาย
ครับวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่นำโดยท่าน นายกอาภากรเจริญผลได้ให้เจ้าหน้าที่มาฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในโรงเรียนคลองใหญ่วิคมซึ่ง โรงเรียนได้ประกาศปิดเรียนเหตุพิเศษในวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ธันวาคมนี้ ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรคแล้วก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับ ผู้ปกครองและนักเรียนในการเรียนที่โรงเรียนคลองใหญ่วิคมครับผม
และในโรงในภายในโรงเรียนมีการวางมาตรการอย่างไรบ้างครับ
คือในมาตรการโรงเรียนนั้นเราดำเนินการตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุข มีการให้นักเรียนการคัดกรองนักเรียนการ ล้างมือการ ตรวจวัดอุณหภูมิและการจัดเว้นระยะห่างทางสังคมให้กับนักเรียนในการเรียนการสอนในช่วงปิดเรียนสองวันนี้โรงเรียนดำเนินการโดยจัดการเรียนการสอนออนไลน์ให้กับนักเรียนทุกคนครับผม
แล้วสถานการณ์นี้มีการ เฝ้าระวังอย่างไรบ้างครับ
คือการเฝ้าระวังเราร่วมกับคุณครูในโรงเรียนแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องได้ดำเนินการรณรงค์ให้ความรู้ให้กับนักเรียนร่วมกับทางโรงพยาบาลคลองใหญ่และสุขอำเภอคลองใหญ่ เพื่อให้ความรู้ในเรื่องของการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ขอความร่วมมือกับผู้ปกครองทุกคนในเรื่องในเรื่องของการร่วมกันรณรงค์ให้ความรู้และการป้องกัน